สนุกไหมคะเด็กๆ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
วันหยุดสุดสัปดาห์ของฤดูฝนแบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตก็คงจะเป็นน้ำตกนี่แหละค่ะ
มื้อนี้เราอยู่ที่น้ำตกหินตั้งอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึมซับและดื่มด่ำธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ตอนนี้กำลังพาเพื่อนๆเดินทางไปที่น้ำตกหินตั้งค่ะ อยู่อำเภอหนองวัวซอบ้านเกิดเรานี่เองนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ รถเก๋งรถปิกอัพรถอะไรมาได้หมดเลยค่ะ จากบ้านเฮามาถึงน้ำตกก็ใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีแค่นั้นเองค่ะ พอมาถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวแล้วเฮาก็มาทำการลงทะเบียนแล้วก็อ่านกฎกติกาอะไรให้เรียบร้อยเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยกันต่อนะคะเพราะต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ 300 เมตรค่ะ เป็น 300 เมตรทางลงเขานะคะ ทางจะเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ
ตอนนี้เราลงทะเบียนแล้วค่ะ
เฮ้ยพร้อมลุยใช่ไหมคะ
พร้อมลุยค่ะ
พร้อมไหมคะเด็กๆ คนนี้ใครคะ
จิว
จิว คนนี้ใครคะ
อ่างเปาค่ะ
แล้วคนนู้นล่ะคะใครคะ จ้าค่ะ ฟิวอพยพ ไป ไปพี่เล่นำทาง
ฟิวผู้ประสบภัย
นั่นเหรอคะวันนี้จะเป็นนักอะไรคะ
ครั้งใหญ่ นักเดินป่า
นักเดินป่า
เป็น
ไปกันเลยค่ะ
นักประสบภัย
เชิญค่ะ เชิญค่ะ <laughs> เรียนผู้ประสบภัยทุกท่าน
มาถึงได้แป๊บหนึ่งนะคะฝนก็ตกลงมาค่ะแต่ว่าก็บ่แรงเนาะพอสวดๆนี่แหละค่ะตอนนี้ซาแล้วก็เลยพากันย่างลงไปค่ะลักษณะทางเดินลงไปนะคะก็เป็นทางลัดป่าเข้าไปค่ะผ่านลำธารผ่านน้ำตกเล็กๆนะคะหลายสายเลยทีเดียวค่ะพื้นก็จะเทด้วยคอนกรีตแล้วก็เฮ็ดหยาบๆนะคะให้ยึดเกาะกับรองเท้าได้ดีค่ะบ่ต้องย้านมื่นนะคะแต่ว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการย่างนะคะถือว่าเจ้าหน้าที่กับคนในชุมชนนะคะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวได้ดีค่ะรวมถึงพวกเราที่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆคนใดที่มาก็ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษานะให้ธรรมชาติยังคงอยู่สวยๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ
จังได้จังแม่มาเนี่ย โอ้ยบ่ไหว
ทางเดินลงน้ำตกนะคะทุกคน
เดี๋ยวขอถ่ายเองได้ไหม
อุ้ยเดี๋ยวเอาโทรศัพท์แม่เลย
อุปสรรค เป็นไงคะ ไหวไหมคะ
ย่างลงมาจากจุดบริการนักท่องเที่ยวประมาณ7นาทีเราก็มาถึงน้ำตกแล้วค่ะ มาถึงจุดนี้ได้ยินเสียงน้ำแบบดังมากเลยนะคะ แค่ได้ยินเสียงก็รู้สึกชุ่มชื่นหายเหนื่อยเลยค่ะ ขาย่างลงมานี่บ่เมื่อยปานใดเด้อค่ะ ย่างมานำชมธรรมชาติมานำค่ะ ว้าว มาฮอดแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ อุ๊ย ดูสายน้ำสิคะ ไหลจากๆอยู่พู้นน่ะ อุ๊ย เย็นมากๆเลยค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่านะคะ ต้นไม้ก้อนหินนะคะ สวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำมากๆ คุ้มค่ามากกับการเดินทางค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็อยากให้เพื่อนๆมาสัมผัสสักครั้งนะคะ มาให้ธรรมชาติบำบัด มาเสพธรรมชาติให้เต็มปอดไปเลยนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็คืออยากเฮ็ดแนวกินอยู่ข้างน้ำตกค่ะ มื้อนี้ได้พรีเซนเตอร์สาวคนสวยนะคะ น้องสาวนะคะ มาเป็นนางตำให้ค่ะ
ส้มตำส้มใจนะคะ โอเค จ้า <laughs> จะทำอะไรจ้า
ตำปะปายาค่ะ
โอเคค่ะ อือหือ
มันต้องผ่านยาวเลย
ส้มตำร้านวิวนะคะ วิวหลักล้าน ไม่เน้นรสชาติเน้นวิวสวย
หมาก็มาจีบกันนะ อายหมาบ่
อายอยู่ <laughs> พี่จ๊ะค่อยไม่มีไง ค่อยไม่อายเจ้าน่ะมีแต่ไม่จีบนะอายหมาวะ <laughs> ตำหินตั้งจ้า
โอ้แต่บะฮุงเธอเป็นแต่แซ่บปะวะ
ลืมมาประกอบมากแม่พี่เห็นนะ
บ้าของขวัญเอามา
ล็อกไปเลย
เออมันเฟเวอร์มากเลยอ่ะ
มีห้าประกอบกูมากเลย
เราก็หยิบมาคนละอย่างสองอย่างมัน balance นะ
เออ
เอาคั่วกันอ๋อถั่ว
ไม่ถั่วลิสง
ลิสง
ขาดไม่ได้ค่ะ จะเริ่มตำหรือยังคะ
น่าจะเริ่มแล้วล่ะค่ะ
โอเคค่ะ นั่งลุกนั่งเอานึกว่าน้องแก
มีดน้อยเราอยู่ไหนเอ่ย
ตัวเองมานั่งเร็วมานั่งด้วยกันมานั่งเป็นคนชิมให้หน่อย
เอามีดฉันอ๋อ
ข้าวค่อยลงเอาหน้าหมูใส่ให้หน่อยสติกเกอร์หน้าหมูใส่ให้หน่อยนะ
ไม่ซ้ำกันใช่ไหม
<laughs>
เอารูเล็กๆก็
โอเค
เล็กๆก็
มีพรีเซนเตอร์เปล่าอ่ะ ปลาร้ามี เป็นเอง
โฆษณายังไม่เข้าค่ะพริกค่ะ
นะไปนั่งฝั่งนั้นเจ๊ไปนั่งฝั่งนั้น
เอาเผ็ดไหมคะ
จัดไปเลยค่ะเผ็ด
ได้เลยค่ะ
ทำให้อร่อยนะครับ
ได้เลยค่ะผู้บ่าวน้อย
<laughs>
เอาเผ็ดไหม
เออ นั่งคุยกันไป
ได้เลยเอาเองใส่
<laughs> เออเออเออ
กำกับ
ควงสากด้วยโยน
เอาให้น้ำตก
เอออุ้ย
มาตูมตรงนี้ว่าเร็ว
น้ำโค้กไหล
อ้าว
สีมันได้มาก
ใช่
เดี๋ยวชิมให้นะคะ
งำ ยังไม่รู้รสอีกทีอีกที อ่าเปาชิมดิ อ่า
ได้เที่ยวผ่าน
โอเค ยั่ว ขอจานหน่อย พี่แกจานให้หน่อย ให้พี่ขวัญ เอาจานนี้ก็ได้ อืม พวกนี้คือเผ็ดเบอร์ไหนคะ
เผ็ดมากเผ็ดจากหัวยั่วใจพี่เคชิมก่อน ผ่านหรือเปล่า เอ๊ะ มันเฟกปะวะ
เย้ มาไหมนะคะจะพามาขายส้มตำ มาปะ จะพามาขายส้มตำทุกเสาร์อาทิตย์มาไหม ขายอยู่ตรงนี้เลย
ได้นะคะ
<laughs>
ได้นะคะ
มะละกอเต็มสวนเราอยู่นะ <laughs> ได้ป่ะเขาอ่ะ โอ้ล่ะ มึน กินให้อิ่มเลยนะเดี๋ยวไม่มีแรงเล่นน้ำนะ น้ำมันแรงขึ้นหรือเปล่าตอนเรามามันไม่มีตรงนี้ ฮะ น้ำปลาลืมเอามา
น้ำปลา
โอ้น้ำปลา เขาคงจะแจ้งมั้ง <laughs> ตาตากินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยังหิวไหม นั่งกินนั่งกินนั่งลงเลยแก แซ่บปะท่าน <laughs>
กระดาษแบบเสียการทรงตัวมากนะ
หืม
ใช่
<laughs> โอ้ ยกลอย
น่ารักอ่ะ
พกรักเลยขอบคุณค่ะ คิดว่าอยู่ว่าจะเอาน้ำมาราดตัวนี้ลงไป
แสบดากเลยนะ
เออโอเค
บ่ได้หงายมันสิอ้วนหลาย
<laughs> โอ้ยนั่งกินขนมจีนข้างน้ำตกจ้าข้างมาก ทำไมไอ้
หลายอย่างจักสิกินอิหยัง
กินปลากินเขากับปลาหั่น จำน้ำตำบักฮง โอ้ อร่อยไหมคะ เป่ามันกินเหรอเป่า
ต้องโกรธแล้วไม่ตำไข่ให้ก่อนล้าง ลงไปล้าง
โอ้ล้างได้ แต่ว่าไม่มีน้ำปลาดิ เอา ลืมน้ำปลามีแต่ขวดใหญ่ไม่อยากขวดใหญ่ว่าจะซื้อขวดเล็กๆอยู่เซเว่นลืม นั่นล่ะ ซื้อน้ำตาลแล้วแต่น้ำปลาอยู่บ้านมันขวดใหญ่เลยไม่เอาอันขวดใหญ่มา
สรุปแล้วมื้อนี้ตำบักหุ่งไป5ครกค่ะทุกคนของเด็กน้อยครกหนึ่งของผู้ใหญ่4ครกเบิ่งดูล่ะกินเอากินเอาแซ่บหลายค่ะตำบักหุ่งนี่เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวมาปิกนิกมากินข้าวอยู่ริมลำธารแบบนี้ได้นะคะสำหรับเราเองก็เอาอิหยังมาเราก็เก็บกลับไปทำความสะอาดไปให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็คิดว่าทุกๆคนที่มาท่องเที่ยวก็คงจะปฏิบัติเหมือนกันทุกๆคนนะคะเพื่อความสะอาดแล้วก็สวยงามของป่าเขาลำเนาไพรนะให้คนได้มาดูได้มาชมนะคะดื่มด่ำธรรมชาติคือกันกับที่เราได้มาเห็นแบบนี้นะคะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่มีความสุขมากๆเลยค่ะทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กน้อยนะคะถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกบ่ว่าจะเป็นหม้องนี้หรือหม้องใดก็ขอให้เพื่อนๆระมัดระวังนอกจากเรื่องของอุบัติเหตุนะคะการลื่นล้มนะคะก็ เบิ่งพยากรณ์อากาศดีๆนะคะดูสัญญาณจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะระวังเรื่องน้ำป่าด้วยนะคะด้วยความรักและเป็นห่วงนะคะจากพวกเราทุกๆคนค่ะขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ
โพสเลยค่ะ โพสไปเรื่อยๆค่ะ สายน้ำกระเซ็นเค้กหันหน้ามา <laughs> เออเอาสู้กัน <laughs> อ่ะนั่งเล่นนั่งเล่นสักหน่อยเดี๋ยวค่อยกลับไป อืม